สนับสนุนโดย AIS ใช้ชีวิตได้มากกว่า
สวัสดีครับได้เวลาของรายการคู่ชิงคู่แชมป์สรุปข่าวรอบวันคืนวันนี้อยู่กับผมวุฒินันท์นาหิมนะครับ วันนี้คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติในการพิจารณาให้สิทธิประโยชน์กลุ่มคลัสเตอร์ทั้งหมด 9 จังหวัดด้วยกันโดยกระทรวงการคลังให้สิทธิประโยชน์สูงสุด 10-15 ปีครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคุณอัชกาศรีบุญเรืองบอกว่าคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษในรูปแบบคลัสเตอร์ใน 2 กลุ่มพื้นที่ซูเปอร์คลัสเตอร์สำหรับการประกอบกิจการทั้งหมด 9 จังหวัดครับคือพระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี ชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครราชสีมา เชียงใหม่ และภูเก็ตเพื่อพัฒนาคลัสเตอร์ยานยนต์และชิ้นส่วน กลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์กลุ่มปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์กลุ่มดิจิทัล กลุ่มอาหารและบริการสุขภาพ ด้วยการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล 8 ปี และลดหย่อนอีก 50% เพิ่มอีก 5 ปีครับ ส่วนกิจการที่มีศักยภาพในอนาคตและมีความสำคัญอย่างมาก กระทรวงการคลังจะพิจารณายกเว้นภาษี 10-15 ปี การยกเว้นอากรนำเข้าเครื่องจักร ยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาระดับผู้เชี่ยวชาญชั้นนำโดยให้ถิ่นที่อยู่ถาวรสามารถถือกรรมสิทธิ์ที่ดินในเขตได้รับการส่งเสริม BOI จึงต้องทำเรื่องเสนอนายกรัฐมนตรีลงนามเพิ่มเติมใน 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าครับ ขณะเดียวกันยังส่งเสริมคลัสเตอร์อุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปในการแปรรูปผักผลไม้ยางพารา อ้อย ข้าวโพด สับปะรด ในพื้นที่ต่างๆ การปรับปรุงพันธุ์พืช สัตว์ สารสกัดจากผลิตภัณฑ์พืช อาหารทางการแพทย์ การเก็บรักษาผลไม้ด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง รวมทั้งอุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม เพื่อพัฒนาเส้นใย ด้ายผ้า ฟอกย้อม การพัฒนาวิจัยโดยให้ยื่นคำขอภายในสิ้นปีหน้า และต้องเริ่มดำเนินการในสิ้นปี 2560 เพื่อเร่งรัดให้เกิดการลงทุนโดยเร็วครับกสทช.เปิดรับซองเอกสารผู้เข้าร่วมประมูลคลื่น 900 เมกะเฮิรตซ์เป็นวันแรก ผู้ประกอบการเข้ายื่นซองทั้งหมด 6 รายครับ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ฐากร ตัณฑสิทธิ์บอกว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เปิดให้ผู้ประกอบการโทรคมนาคมมารับเอกสารการประมูลคลื่นย่านความถี่ 900 เมกะเฮิรตซ์โดยพบว่ามีผู้มารับเอกสาร 6 บริษัท 4 กลุ่ม คือบริษัท Advanced Wireless Network บริษัท dtac TriNet บริษัท dtac Broadband บริษัท TrueMove H Universal Communication บริษัท Jazz Mobile Broadband และบริษัท Hutchison Telecommunications ประเทศไทย โดยจะเปิดรับเอกสารจนถึงวันที่ 21 ตุลาคมนี้ และกำหนดยื่นเอกสารวันที่ 22 ตุลาคมครับ ส่วนกำหนดการประมูลคลื่นยังอยู่ระหว่างการพิจารณาที่จะปรับให้เร็วขึ้น จากเดิมวันที่ 15 ธันวาคมนี้ เพราะว่าการประมูลเร็วขึ้นจะส่งผลดีต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ และหากประมูลใกล้เคียงกับคลื่น 1,800 จะช่วยประหยัดงบประมาณได้ถึง 70 ล้านบาท โดยจะประกาศให้ผู้เข้าร่วมประมูลรับทราบก่อน 15 วันกสทช.เชื่อว่าการหัวประมูลนั้นเป็นไปได้ยาก เพราะว่าราคาตั้งต้นที่กำหนดเอาไว้ หากผู้เข้าร่วมมากกว่าจำนวนใบอนุญาต ราคาตั้งต้นจะอยู่ที่80%หรือ 12,864 ล้านบาท แต่ว่าถ้าผู้เข้าร่วมประมูลน้อยกว่า หรือว่าเท่ากับใบอนุญาต ราคาตั้งต้นจะเริ่มที่ 100% หรือ 16,080 ล้านบาทครับ หลังจากที่รถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่เตาปูนล็อตแรกเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับ โดยการสั่งซื้อจากรัฐบาลที่นำมาจากที่ญี่ปุ่นนะครับ โดยผู้สื่อข่าวโต๊ะเศรษฐกิจของ Nation TV ได้เกาะติดบรรยากาศการรับมอบอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้ รวมทั้งขั้นตอนต่อไปของกระทรวงคมนาคมด้วย ติดตามรายละเอียดจากคุณอภิบาลว่องวงรัก
คุณผู้ชมครับและที่เห็นอยู่ด้านหลังผมขณะนี้ก็คือรถไฟฟ้าสายสีม่วง2ขบวนแรกเส้นทางบางใหญ่และเตาปูนซึ่งถูกส่งตรงจากญี่ปุ่นมาถึงประเทศไทยเมื่อประมาณวันศุกร์ที่ 18 กันยายนที่ผ่านมาโดยเมื่อสักครู่นี้ทางรัฐมนตรีคมนาคมบอกครับว่าจะเปิดให้ประชาชนได้ใช้บริการเร็วกว่ากำหนดการเดิมแน่นอนครับ รัฐมนตรีคมนาคมบอกว่าสาเหตุที่เลือกซื้อรถไฟฟ้าจากญี่ปุ่นเพราะมีเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยเทียบเท่าเยอรมันอีกทั้งระบบความปลอดภัยก็เหนือกว่าและมีสิ่งอำนวยความสะดวกปลอดภัยทั้งจอ LCD กล้องวงจรปิดและราวจับอีกจำนวนมากเพื่อรองรับจำนวนผู้โดยสารให้ได้ 8 คนต่อการยืนในพื้นที่ 1 ตารางเมตร
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแทนพี่น้องประชาชนที่อยู่ทาง บางบัวทองบางใหญ่นะครับที่ต้องเดินทางเข้ามาทำงานในกรุงเทพแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ เดินทางทางเรือนะครับแล้วมาขึ้น เรือที่สะพานพระนั่งเกล้านะครับก็สามารถที่จะขึ้นรถไฟฟ้าสายสีม่วงนี้ได้นะครับ
ขณะที่ผู้ว่ารฟม.บอกว่าขบวนรถที่เหลือจะทยอยส่งมาที่เมืองไทยจนครบ 21 ขบวน 63 ตู้ภายในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้โดยรถไฟฟ้า 1 ขบวนจะจุผู้โดยสารได้ทั้งสิ้น 921 คนและจะช่วยแก้ปัญหาจราจรด้วยการขนส่งผู้โดยสารสูงถึง 50,000 คนต่อ 1 เส้นทางภายในเวลาเพียง 1 ชั่วโมงโดยคาดว่าในช่วงเริ่มต้นจะมีประชาชนมาใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วงเฉลี่ยวันละ 100,000 คน
ในราวต้นปีนี้เราจะเริ่มทดสอบระบบโดยรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวรถไฟฟ้านะครับ ระบบอาณัติสัญญาณนะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ ระบบ ประตูอัตโนมัติที่ชานชาลาทุกอย่างจะต้องทำงานพร้อมกันนะฮะเราจะทดสอบสิ่งเหล่านี้นะครับประมาณ 4 เดือนนะครับแล้วทุกอย่าง มีการแก้ไขจนแล้วเสร็จสมบูรณ์นะฮะอย่างที่ทางรัฐมนตรีว่าการนะฮะเราก็คงจะเริ่มทดสอบโดนรถเสมือนจริงนะครับ เริ่มต้นราวๆเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับก็ตอนนั้นก็จะมีการเปิดโอกาสให้ทางประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะร่วมใช้ ระบบนะครับ
ส่วนเรื่องค่าโดยสารของรถไฟฟ้าสายสีม่วง จะคิดราคาเริ่มต้นที่ 16 บาท และเพิ่มขึ้น 2 บาทในสถานีถัดไป เพื่อให้เป็นราคามาตรฐานและถูกกว่าต่างประเทศ นอกจากนี้กระทรวงคมนาคมจะเร่งทำโครงการตั๋วร่วมที่เชื่อมการเดินทางระหว่างล้อ เรือและราง ให้เสร็จสิ้นภายในเดือนสิงหาคมปีหน้า เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางที่มากขึ้น สุทธินันท์ ประถมพันธ์ถ่ายภาพ อภิบาล ว่องวงรัก เนชั่นทีวี รายงาน
ช่วงนี้ติดตามประเด็นข่าวเศรษฐกิจและธุรกิจอื่นในรอบวันครับ สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือระหว่างประเทศ Standard and Poor หรือ S&P ระบุว่าภาคเอกชนและบริษัทด้านสาธารณูปโภคพื้นฐานในกลุ่มความร่วมมือรอบอ่าวอาหรับหรือ GCC ได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงคาดว่าปีนี้ GDP ของกลุ่ม GCC จะขยายตัวเพียง 3.4% จากอัตราเฉลี่ย 5.8% เมซีหนึ่งในผู้ค้าปลีกรายใหญ่สุดของสหรัฐระบุว่ามีแผนจ้างพนักงานชั่วคราว 85,000 คนในช่วงเทศกาลวันหยุดปลายปีโดยพนักงาน 12,000 คนจะประจำการในศูนย์พักสินค้าของบริษัทซึ่งอัตราการจ้างงานช่วงวันหยุดยังคงลดลงแม้เศรษฐกิจของสหรัฐจะแข็งแกร่งขึ้นและคาดว่ายอดขายสินค้าช่วงวันหยุดปลายปีนี้จะเพิ่มขึ้น 2.4% บริษัท China Union Pay ระบุว่าจะผลิตบัตรเครดิตฝังชิปแบรนด์ Union Pay จำนวน 1,400 ล้านใบภายในเดือนมีนาคมปีหน้าซึ่งจะทำให้บริษัทเป็นผู้ให้บริการเครือข่ายบัตรเครดิตฝังชิปรายใหญ่ที่สุดในโลกขณะที่จำนวนจุดขายที่ยอมรับการใช้จ่ายผ่านบัตร Quick Pass บริการชำระเงินระบบไร้สัมผัสของ Union Pay เพิ่มขึ้นกว่า 5,700,000 จุด บริษัทผลิตภัณฑ์กระดาษไทยจำกัดในเครือ SCG Packaging เปิดตัวเฟสบรรจุภัณฑ์กระดาษสำหรับอาหารที่มีมาตรฐานความสะอาดและปลอดภัยสูงโดยผ่านการรับรองมาตรฐาน GMP และ FDA เป็นรายแรกของไทยซึ่งจะช่วยให้บริษัทขึ้นเป็นผู้นำตลาดอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์กระดาษสำหรับอาหารในอนาคต มาดูการซื้อขายดัชนีตลาดหลักทรัพย์ในไทยกันบ้างนะครับแม้ว่าช่วงบ่ายตลาดจะปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรงจนทำให้ปิดตลาดนั้นดัชนีปรับตัวลดลงไปนะครับถึง 13.41 จุดครับมาปิดที่ 1,379.32 จุดมูลค่าการซื้อขายกว่า 36,000 ล้านบาทถือว่าตามแรงขายทำกำไรจากตลาดหุ้นยุโรปและยังขาดปัจจัยหนุนถือว่ายังแกว่งตัวในกรอบแคบๆนะครับ หมดเวลาสำหรับรายการคู่ชิงคู่แชมป์สรุปข่าวรอบวันกันแล้วนะครับพบกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้เวลา 9:30 นเป็นต้นไปคืนนี้ผมวุฒินันท์นาหิมพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ